สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ สิบ ร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในพื้นที่ทั้ง แปด จังหวัด จัดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมอันเป็นการสร้างความสามัคคีให้แก่ประชาชนในชุมชน โดยนำแนวคิดบวร บ้าน ชุมชน วัด ศาสนสถาน โรงเรียน ส่วนราชการ รวมทั้งองค์กรทุกเครือข่ายในพื้นที่ มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนชุมชน ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ พอมี พอกิน พอใช้ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันใช้ชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมไทยอันดีงาม จากการมีส่วนร่วมและความเสียสละของคนในชุมชน ที่ร่วมใจกันขับเคลื่อนชุมชนให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง ก้าวสู่สังคมคุณธรรม มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด แปดร้อย คน เป็นประชาชนทั่วไปจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสอง คน เยาวชนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน โดยได้ทำกิจกรรมภายใต้โครงการดังนี้ กิจกรรมเปิดโครงการวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ สิบ ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในพื้นที่ สตท สิบ พร้อมด้วยผู้แทนชุมชนตำบลหนองแก อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดคิกออฟ โครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิด และมอบป้ายโครงการ ให้กับผู้แทนชุมชนตำบลหนองแก อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี พร้อมกันนี้ได้มีการถ่ายทอดสดพิธีเปิดผ่านระบบซูม พร้อมกันทั่วประเทศ กิจกรรมสอนแนะการจัดทำบัญชีและฝึกอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์กาญจนบุรี ได้สอนแนะการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน และสอนแนะการฝึกอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ โดยการทำไข่เค็ม เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ พอมีพอกินพอใช้ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันใช้ชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมไทยอันดีงาม จัด ณ ชุมชนบ้านวังสิน อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบสอง คน กิจกรรมจิตอาสาสาธารณประโยชน์ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สมุทรสาคร ร่วมกับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้ว จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ทำกิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม สอง เพื่อปลูกฝังให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีจิตสำนึกและตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สาม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดภาวะโลกร้อน และลดภาวะวิกฤต ตลอดจนภัยพิบัติทางธรรมชาติอื่นๆ จัด ณ สหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้ว จำกัด กิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครปฐม ร่วมวางพานพุ่มถวายราชสักการะ และร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พร้อมร่วมลงนามถวายพระพร โดยมีครูและนักเรียนโรงเรียนวัดลานคา เกษตรกรชุมชน เกษตรกรชุมชน หมู่ สาม บ้านลานคา เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ จัด ณ หอประชุมโรงเรียนวัดลานคา ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ สิบ พร้อมด้วยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เพชรบุรี ร่วมกิจกรรมสลากภัตหาบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ สืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่บุคลากรในสังกัด สำหรับสลากภัตเป็นประเพณีการถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรี โดยเฉพาะในอำเภอบ้านลาดและอำเภอเมืองเพชรบุรี โดยเป็นการจัดอาหารทั้งสดและแห้งที่สามารถเก็บไว้ประกอบอาหารในวัด นำมาใส่ในหาบที่ตกแต่งอย่างสวยงามไปยังวัด และให้คณะกรรมการติดหมายเลขที่หาบ จากนั้นพระภิกษุสงฆ์และสามเณรก็จะเป็นผู้จับสลากว่าได้หมายเลขตรงกับหาบของพุทธศาสนิกชนท่านใด จากนั้นก็จะให้พุทธศาสนิกชนท่านนั้นนำถวายพระภิกษุสงฆ์ กิจกรรมเปิดกระปุกออมสิน วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สมุทรสงคราม จัดกิจกรรมเปิดกระปุกออมสินครั้งที่สอง โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมคือชาวบ้านในชุมชนบ้านสารภี จำนวน เจ็ดสิบ คน ยอดเงินออมของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม เป็นยอดจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสี่ บาท ทั้งนี้ได้มอบรางวัลสำหรับผู้ที่บันทึกบัญชีสม่ำเสมอ และมีเงินออมสูงสุดจำนวน สาม รางวัล ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้ตั้งเป้าหมายในการออมตามโครงการนี้ไว้ที่คนละ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาท และวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการเปิดกระปุกปิดโครงการ ทุกคนจะมีเงินออมไม่น้อยกว่าคนละ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาท นอกจากกิจกรรมที่ได้กล่าวมา สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ในพื้นที่ทั้ง แปด จังหวัด ยังได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด